ดูงานเย็นๆวันที่2หน่อยวันนี้ ก็ยังไม่ได้อะไรนะ วันนี้ก็ ไล่ ทำรูไว้แล้วไล่ mark รูไว้แล้วแล้วผมก็ไปซื้ออะไรมานะวันนี้นะเดี๋ยวพาดู นี่เดี๋ยวบอกเลยคันนี้เสร็จนะ สวยกริบนะครับ เครื่องอยู่นี่บอกไปแล้วยูโร5นี่นะนี่ก็ไล่ mark รูไว้แล้ววันนี้ mark รูงานถ่างคัสซีก็เรียบร้อยนะ มันก็เหมือนอย่างที่ผมทำที่อีซู จิก้านะคืออีซูซุซีแซนะคัสซีก็จะถ่างแบบนี้เหมือนกัน นะ ก็ประมาณนี้ อะไร ระหว่างทำ นี่น้ำมันเครื่อง ไปซื้อมาเรียบร้อย นะกองเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ พร้อมลุย วันนี้ก็ไล่ mark รูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจาะรู ใส่คันหน้าแน่นอน ฮะรอชมวันพรุ่งนี้ชลบุรี เกาะจันทร์ตำบลเกาะจันทร์บ้าน หนองมะนาวเดี๋ยวรู้เรื่องกระเบื้องร้าวรานฝากไปด้วยไปด้วยปูน